สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการโชว์ของอุ๊ยของใครนะ
ของหนูพี่นัท
โอ้
ทำไมอ่ะ
ตัวไม่ได้เล็กเลยนะ
ก็เราบอกให้ซันเด้งมาแล้วมันก็จะควบคุมน้ำหนักไม่ได้
แค่นี้เราโชว์ของน้องเอแคร์
สวัสดีค่ะ ดีใจอ่ะได้มาออกรายการเนี้ย
หล่อนเป็นคนสุดท้ายของแก๊งเลยเขามากันหมดแล้ว
จริงปะเนี่ย ออกเขามาคิวเช้าไงหนูมาคิวเย็น
ไม่ได้หล่อนมาคนสุดท้ายของแก๊งเลยเอแคร์ทำไมถึงกว่าจะตัดสินใจยอมออกรายการนี้นานมาก
หนูเขินเอาจริงๆพี่นาต้องบอกว่าแต่ละใบอ่ะที่หนูใช้อ่ะหนูไม่เคยโพสต์ลงด้วยซ้ำว่าหนูแบบซื้อมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออหล่อนเป็นคนที่ไม่โชว์ของ
เชื่อปะ
brandname เลยอะคำถามแรกเลยเขาเอามาโชว์กันตั้งเยอะตั้งแยะทำไมมีสามใบ
คือหนูไม่ได้ซื้อพี่นาคนอ่ะเขาก็จะว่าแบบมันรวยมันซื้อช่ำอย่างเงี้ยเออมันค่อยได้ซื้อแต่ว่ารองเท้าหนูซื้อนะคือตอนเด็กๆอ่ะสมัยที่มันมี Instagram ใหม่ๆอ่ะหนูอยากซื้อรองเท้ามากเห็นดาราเขาใส่กับรองเท้า brandname สวยๆอ่ะวันหนึ่งที่เรามีทำงานมีกระตุงกระตังอย่างเงี้ยเราก็อยากซื้อรองเท้าซึ่งถ้ารองเท้าหนูซื้อหนูถ้าเห็นปุ๊บคู่นี้สวยก็ซื้อเลยแต่ว่าทั้งหมดกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่ค่อยซื้อ
เออ อืม ถามหน่อยรองเท้า brandname ที่เคยซื้อแพงสุดคู่ละกี่บาท
สี่หมื่นแปด
หล่อนเหยียบเงินครึ่งแสน
ไม่รักเมาแรกไปไหม
ในมุมของการใส่รองเท้า brandname ครึ่งแสนเงี้ยมันต่างจากรองเท้าธรรมดาไหม
ไม่ต่างอ่ะเอาเหมือนหล่อนใส่ลูบูแตงมันสบายไหมล่ะ
บินได้
อืมแต่จะไม่ถึงห้านาทีก็ปวดตีนที่ของแพงก็พอเรามีประสบการณ์ที่ใช้อะเนาะมันก็ไม่ได้ใส่สบายกว่าคู่ถูกน้องหลายๆคนเวลาทักมาหาหนูเงี้ยหนูก็จะบอกไว้กลับไปเล่นๆว่าน้องของแพงก็ไม่ได้สบายเท้านะของถูกแล้วก็ก้าวสมัยพี่เคยใส่มันยังสบายกว่าอีกเหมือนแอดด้าสมัยก่อนเงี้ยนุ่มไหมล่ะ
เออ <laughs> อ่ะ จริงนุ่มไม่ไหว
เออ
งั้นวันนี้เรามาดูของที่น้องเอแคลร์เอามาโชว์กันว่ามีอะไรบ้าง
ได้เลยค่ะพี่นัท
น้องเอแคลร์วันนี้เอาอะไรมาโชว์บ้าง
ก็เป็นกระเป๋าที่หนูซื้อมานะคะจากแบรนด์ BALENCIAGA ทั้งหมดเลย
หล่อนเป็น เอฟ ซี บาลอง
หนูไม่รู้ตัวหนูเป็น เอฟ ซี บาลองด้วยซ้ำ
มึงรู้ตัวได้ยัง
คือหนูว่าเป็นคนชอบของที่มันแปลกแบบดีไซน์ประหลาดเว้ยเราเราไปช้อปปิ้งด้วยกันอย่างเงี้ยเห็นแบบพี่นัทก็แบบเข้าชาแนลแล้วเป็นแบบของหรูหราแบบเย็บแบบโอกุตูอะไรอย่างเงี้ยหนูหนูไม่อินอ่ะหนูเข้าไม่ถึงอ่ะแต่พอแบบเจออะไรอย่างเงี้ยหนูแบบอุ้ยอุ้ย
เออ
มันมีดีไซน์อะไรอ่ะเนี่ยแบบมันมาดูกระดาษอะไรอย่างเงี้ยหนูซื้อ
เล่านิดนึงใบแรกที่มีในชีวิตเลย
คือใบนี้ค่ะ shopping bag จาก Balenciaga เคยมีครั้งหนึ่งหนูเคยโพสต์ไปในเพจด้วย
ใบนี้สิบปีที่แล้วใช่ไหม
เมาแม่มันเป็นสิ่งที่ตั้งแต่ซื้อ
ขออนุญาตเอายัดไส้ในออกนะแล้วดูความจริง
เออ มันก็จะปูปี้
อืม
แม่ทำเฮี้ยนะ <laughs> ตอนนั้นหนูเคยโพสต์ไปในเพจว่าดีไซน์มันประหลาดเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมันเป็นกระแสในโลกออนไลน์มากจำได้ปะ
ใช่ที่ว่าเหมือนถุงกระสอบอืม
ถุงกระสอบสำเพ็งอะไรอย่างเงี้ยหนูยังพูดกับเพื่อนหนูว่ามึงใครจะไปซื้อใช้วะยังพูดกับเพื่อนที่มออยู่เลยจำได้เลยอะแล้วตอนนั้นไปเราไปไหนกันนะญี่ปุ่นไปสอบที่สนามบินอะไรอย่างเงี้ย
กำลังจะบินกลับแล้ว
กำลังจะบินกลับไทยเลยทริปนี้เอแคร์ไม่เสียเงินสักสลึงหนึ่ง
แก๊งพวกนั้นอะต้องบอกว่ามันเป็นแก๊งบ้า
เออแกงมาก
มันชอบปั่นให้คนอื่นเสียเงินแล้วเหมือนวันนั้นทุกคนซื้อหมดแล้วโอซื้ออีมิกซื้ออีตูนซื้อเหลือมึง
เออ ใช่
แล้วคือน้องไอแคร์ยังไม่เคยมีกระเป๋า brandname เลย
ยังพ้นสภาพนักศึกษามาไม่นานมั้งตอนนั้นอะ
นี่ซื้อกระเป๋า brandname ใบแรก
ใบแรก
เมื่อกี่ปีที่แล้วนะเนี่ยสองปีที่แล้ว
สองปีที่แล้ว
แล้วตั้งนานทำไมไม่คิดจะมีกระเป๋า brandname
หนูรู้จะมีทำไมอ่ะก็หนูมีความรู้สึกว่าไอ้ถุงผ้าที่หนูใช้แบกของมันก็ใส่ของได้อ่ะ
เออ เมื่อก่อนเราใช้ถุงผ้า
ใช่แบบวิทูลเลยค่ะ
เมื่อก่อนเราใช้ถุงผ้าตลอดเวลา
ใช่
เออ
หนูไม่กล้าซื้อของแพงหนูก็ทำพังแต่หล่อนปั่นให้ฉันซื้อไง
เออ วันนั้นที่โดนปั่นให้ซื้อใบนี้ราคา
หกหมื่นปะ โอ้
ครั้งแรกก็หกหมื่นเลยอะ
ตอนนั้นว่าหกหมื่นแล้วโอ้ย
มันรู้สึกไงบ้างวันที่อยู่ในช็อป
ณตอนนั้นเรามีตังค์ซื้อไหมแล้วเราเรามีแหละแต่แค่เราไม่เคยกล้าที่จะตัดสินใจซื้อแล้วทุกคนก็ปั่นปั่นปั่นแล้วเราอ่ะคุณผู้ชมขาเรารู้แล้วว่ากระเทยในกลุ่มอ่ะมันชอบปั่นเราก็เลือกที่จะใจแข็งเดินออกมาชมนกชมไม้ชมสนามบินรำคาญพวกนี้ปั่นไปเถอะก็
เหมือนคำเตือนของรายการ สินค้า brandname เป็นของฟุ่มเฟือย โปรดใช้วิจารณญาณก่อนตัดสินใจซื้อ แต่เมื่อเข้าช็อปไปแล้วสติมักจะหายหมด
แล้วก็เดินชมนกชมไม้เยแคไม่เอาหรอใบนี้ถ้าไม่เอาฉันเอานะบอกไว้ก่อนเลยอยู่ใบเดียวสวยจะตัดก็สีใหม่สีใหม่แต่ก่อนมันจะเป็นสีดำสีแดงอะไรอย่างที่ไม่สวยอ่ะ
ใช่ แล้วมันก็เพิ่งออกรุ่นนี้มาที่เป็นสีกระสอบ
คือหนูเป็นคนแพ้แม่สีตั้งแต่เด็กถ้าวันนั้นนะมันมาอยู่แค่เนี้ยแดงกับเทาเนี่ยไม่ซื้อนะพอมีเหลืองเข้ามาปุ๊บใจไปแล้วหนึ่งครึ่งหนึ่งเลยเอแคมันแพงหกหมื่นหกหมื่นหกหมื่นเดินออกมายิ่งสกิลหลังเอแคซื้อไม่เอาพี่นัทเออไปดูตรงนั้นได้เลยอยู่อย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ยจนที่สุดใครรู้ไหมปั่นสำเร็จพี่ยี่สิบ
ผัวฉันเหรอ
เออ
อ๋อนางบอกว่าขึ้นมากขึ้นมาก
หล่อนคือบอกว่า character จริงของพี่ยี่สิบเขาเป็นคนไม่พูดแล้ววันนี้เขาเป็นอะไรก็ไม่รู้เขาเดินมาพี่ว่านะใบเนี้ยเหมาะกับเอแค ไม่รู้ดิคนอื่นนัดใส่มันก็ไม่เข้ามิกใส่เข้าไหมล่ะนี่ก็ อะไรเนี่ยเป็นอะไรเนี่ยเขารู้กระบวนการปั่นเนาะนึกออกปะแล้วเขาก็บอกว่าคนเราควรมีกระเป๋าดีๆสักใบนะเวลาออกงานอะไรอย่างเงี้ยคำนี้แหละเอาเดินไปเลยยืมบัตรหล่อนรูดจำได้ปะ <laughs> หรืออีเนี่ยเลไปไหนหรือว่าเวลาไปต่างประเทศคุณผู้ชม
ใช่เออเออรู้ยืมบัตรโลด เวลาเพื่อนจะช้อปปิ้งจะพูดอะไร
เออเอาไปเถอะเดี๋ยวยืมบัตรรูดบัตรของทุกคนน่ะรู้อยู่แล้วว่าไม่อยากใช้เงินอย่างตัวบัตรเดบิตของหนูว่าไม่ทำสำหรับรูดเงินเมืองนอกอ่ะอีพี่มีอีพี่ตัวนี้ไม่มีความไม่มีความรู้เรื่องบัตรอยู่แล้วก็ไม่ทำอยู่แล้วก็มีแค่หนูที่มีบัตรแต่บัตรหนูรูดไม่ได้แต่อีนี่ก็จะมีคนในกลุ่มที่แบบรูดได้ทั่วโลกแล้วเขาชอบปั่นทุกคนมึงเอาไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวกูให้ยืมบัตรรูดเลยเดี๋ยวโอนเอาทุกคนก็จะเป็นเหยื่อบัตรนางบ่อยมากแล้ววันนั้นฉันก็ลองยอมเป็นเหยื่อหนึ่งครั้งครั้งแรกในชีวิตหกหมื่น
เออ แล้ววันนั้นที่จ่ายหกหมื่น
เอาจริงๆป่ะไม่ได้รู้สึกเสียใจที่จ่ายนะวันนั้นเลยรู้สึกแบบดีใจขึ้นนึงว่าเออเราโตแล้วเรารู้สึกกระเป๋าไปตั้งหกหมื่นเนาะตอนเด็กๆเราไม่มีเงินซื้อพอใช้ปุ๊บก็ใช้หนักมากใช้ทั้งปี
ถามหน่อยส่วนใหญ่คนที่ซื้อแบบ brandname มาแรกๆเนี่ยอ่ะเราไม่ได้แบบมีเงินเหลือเงินใช้เนาะใช่ปะซื้อมาเนี่ยก็จะห่วงก็จะเก็บแต่ทำไมเอแคร์เป็นคนที่ใช้ของ
อืม อืม เออ
brandname แบบใช้จริงๆ
อ๋อ ใช่คือต้องเล่าให้ฟังอย่างนี้ก่อนว่าถ้าจะซื้ออะไรจะต้องซื้อมือหนึ่งเท่านั้นถ้าซื้ออะไรสิ่งนั้นต้องเป็นสิ่งที่อยู่กับเราตลอดไปจะไม่มีการขายต่อใครทั้งสิ้นจำได้ไหมเมื่อ สี่ห้า ปีแล้วหนูไม่มีโทรศัพท์มือถือเครื่องแรกแล้วหนูมีความรู้สึกว่าหนูอยากได้ iPhone ถ้าหนูไม่มีเงินซื้อ iPhone หนูก็จะไม่ซื้อรุ่นอื่น
ให้น้องเอแคร์รีวิวรุ่นนี้นิดนึง
ตัดสินใจซื้อรุ่นนี้เพราะว่าเราเป็นคนของเยอะหนูอยากได้กระเป๋าที่เราสามารถโยนของเข้าไปได้อะที่ไม่ต้องมีกระเป๋าจัดระเบียบอะไรอย่างเงี้ยมันกว้างมากอะเก็บโลกได้เลยอะมีซ่องซิปค่ะเป็นซิปอย่างดี
มันไม่ต้องคิดเยอะอืม ของ brandname ขอพูดอย่างหนึ่งนะไม่มีเคยมียี่ห้อไหนที่รูดแล้วกึกกักอย่างนี้
ไม่มี จริง
มันจะเป็นแบบฟรึด
จริง
ฟรึดทุกอันจริงๆ
แล้วก็จะมีช่องอเนกประสงค์ค่ะหนูว่าพื้นที่ภายในมันกว้างสำหรับหนูอะหนูเป็นคนไม่มีของ brandname แล้วหนูเห็นพี่นัทอะชอบรักษา
ต้องบอกก่อนว่านัทคือเป็นคนที่ซื้อของ brandname มาแล้วมันจะเป็นเจ้าชีวิตนะคือเวลาไปร้านอาหารต้องขอเก้าอี้สำหรับกระเป๋า
อืมใช่ เก้าอี้วางกระเป๋าพี่นัทเขาจะแบบจัดทรงกระเป๋าตลอดเวลาให้มันสวยแต่รู้สึกคนรู้สึกว่ารุ่นเนี้ยมันไม่ต้องเป็นรุ่นที่จัดทรงอะ
เออ มันเป็นรุ่นที่อย่างเงี้ยมาตั้งแต่แรกเลย
เออมันทำอย่างเงี้ยได้ใช่ขอบอะเขาถ้าจะประคองให้มันตั้งด้วยซ้ำแต่จริงๆถ้าปล่อยจริงๆมันเป็นอย่างเงี้ยเลยรุ่นเนี้ย
มัน ใช้จนทำให้เกิดใบต่อมา
ตอนให้เกิดใบต่อมาคือใบนี้แล้วก็เอาใบนี้ไปทำสปาพอทำสปาได้วันหนึ่งปุ๊บก็มีการเซอร์ไพรส์วันเกิดเกิดขึ้น
ในมุมพวกนั้นนะรู้สึกว่าเฮียแคงมันก็มีเงินนะก็มันก็ทำงานแต่มันไม่ยอมซื้อกระเป๋าเลยจริงๆ
ไม่ซื้อ อ
ถ้ากูไม่ซื้อใบนี้ให้เมื่อไหร่ซื้อใบต่อไป
ก็ต่อให้หนูใช้จนหน้าอะแต่มันก็ไม่มีตรงไหนที่เป็นตำหนิได้เลยอะนอกจากมันหมองอะเข้าใจปะ
ตำหนิตำหนิทั้งบ้าน
ไม่พี่นันมันไม่มีตรงไหนขาดแล้วก็ซิปอะยังว่องไวไม่มีตรงไหนติดขาด
ไม่สิอย่าแก้
รอเล่นก็ยังแบบ รอเล่น
จะซื้อกระเป๋าให้น้องอีกใบหนึ่งแต่พอมานั่งคุยอะชาแนลคลาสสิกไม่เหมาะ
ไม่เหมาะเห็นปะ
หลุยส์สปีดี้อะไรก็ไม่ได้
พอเทียบกับ character หนูอะหนูมีความรู้สึกว่ากระเป๋าพวกนั้นไม่เหมาะกับหนูอะ
ก็เลยตัดสินใจว่าตอนนั้นเป็นคอลเลกชันใหม่ของ BALENCIAGA
เป็นสีที่มีแค่สี่ใบในไทยที่เอ็มโคเทีย
ก็เลยซื้อรุ่นนี้ให้น้องตอนครั้งแรกที่เห็นใบนี้รู้สึกไงบ้าง
ดีใจสิพี่นัทคือหนูจำได้ว่าวันนั้นน่ะหนูไปเดินที่ช็อปบาลองอยากจะหาของขวัญให้ตัวเองแพ้อะไรรู้ไหมแพ้รองเท้าปีนั้นซื้อรองเท้าให้ตัวเอง
คือวันนั้นถ่ายแบบชี Happy birthday ดูหน้าดูหน้า Happy birthday อีวีก็ไม่รู้จะให้อะไร
ค่ะ
นี่ละกัน ก็เลยเซอร์ไพรส์น้องด้วย BALENCIAGA รุ่น Shopping Bag สีเหลืองอีกหนึ่งครั้ง
เออ ชอบมากอันเนี้ยต้องบอกว่ามันไม่เป็นทรงเหมือนตอนที่ได้มาแล้วเราติดนิสัยจากใบนี้พอมากับทรงเนี้ยจริงๆมันเป็นทรงที่ต้องเป็นอย่างนี้ตลอดเวลาเว้ย
เออ
แล้วหนูก็ยังใส่สายเหมือนเดิมแล้วก็ห้อยแล้วมันก็แอะมาอย่างเงี้ย
เออ มันก็เลยเสียทรง
หนูก็ยังไม่เอะใจว่ามันคือการเสียทรงแล้วก็ใช้อย่างเงี้ยทุกวันจนมามานั่งพิจารณาตัวเองเออแบบอ๋อมันพังไปแล้วเนาะ
เวลามาตั้ง ไหม
อุ๊ย ก็ยังเป็นบาลองอีก
การออเดอร์
การออเดอร์ของบาลองค่ะผู้ชายซื้อให้
ไปซื้อตอนไหน พูดได้ไหมเดี๋ยวเซ็นเซอร์ออก
พูดได้
เดี๋ยวกูเซ็นเซอร์แอปไงบอกผู้ชายซื้อให้
จะเซ็นเซอร์แอปใช่ปะเอาคนนี้นะคะเขาซื้อให้หนูเขาซื้อ
เออ
เออเขาซื้อให้หนูเองเซ็นเซอร์เองเลยไงกันโป๊ะเขาน่ารักกับหนูมากคือคนนี้เขามีคนชื่อว่า ซื้อให้หนูบ่อยอะไรอย่างเงี้ย แล้วพี่คนนี้ที่เขาชื่อว่า เขาก็เลยซื้อมาให้หนู มีของเยอะมากเห็นปะ
แต่ว่าอยู่แค่ในนี้นะ
ยังมีเหรียญอีกประมาณล้านกว่าบาทใครจะไปรู้ว่าของทั้งหมดเนี้ยมันอยู่ในกระเป๋าใบเดียวพี่นัท
รุ่น Shopping Bag นี่คุ้ม
คุ้มมากคือหนูรู้สึกว่าใส่ของได้เยอะมากและที่สำคัญน่ะหนูชอบพฤติกรรมมีเจลอีกหนึ่งอัน
เออ
เจลหลอดเลือดเรามีเยอะมากบางทีมันใช้เยอะจนอันเนี้ยเราใช้มาปีนึงแล้วตั้งแต่วันเกิดเดือนมีนาใช้มาถึงประมาณสิ้นปีทนแรงกดดันไม่ไหวก็เลยจำเป็นต้องซื้อรุ่นนี้รุ่นนี้ต้องบอกว่าซื้อมาให้พี่ๆไม่ด่า
ฉันอยู่ในเหตุการณ์อีกแล้ว
อยู่ หนูอ่ะอีกแล้วต้องการกระเป๋าที่แข็งแรงคงทนแล้วก็ไม่ต้องรักษาทรงเพราะมันปูปี้
อืม ตอนแรกมันจะซื้อรุ่นเดิมแต่ว่าเปลี่ยนสีนะก็เลยบอกว่ามึงเป็นบ้าเหรอมึงจะไป shopping bag กี่ใบเอแคร์งั้นเราซื้อรุ่นที่เป็น Signature ของ BALENCIAGA ไหมซึ่งรุ่นที่ดังที่สุดของ
อืม
BALENCIAGA คือรุ่น
City จะมีไซส์
ตี
mini ไซส์
อ่ะ
small แล้วก็ไซส์ใหญ่อะซึ่งหนูว่ารู้สึกว่าไซส์
ใช่
small มันกำลังดี ประมาณหกหมื่นไม่หกก็เจ็ดอุ้ยแต่นั้นมันแพงมาก แพงกว่าทุกไปเลยอะ
ก็มันเป็นรุ่นที่มันเป็น Signature
เออ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ก็ชอบรุ่นนี้เพราะว่าหนึ่งมันไม่ต้องรักษาทรง แล้วก็มีซิปด้วยค่ะ เป็นข้อตอกย้ำเลยค่ะว่าซิปเขาลื่นจริง
รุ่นเนี้ยเขาบอกว่ายิ่งใช้หนังมันจะยิ่งเงา
รุ่นนี้มันมีการสแตมป์คำว่า Balenciaga จริงๆอะหนูว่าอยากซื้อสีชมพูมาก
แล้วทุเรศไม่ได้เหมาะกับตัวเลย
ทำไมอะชมพูแบบเป็นชมพูแบบพาสเทลน่ารักดีออก
สองวันดำอีดอกเนี่ยใช้อ่ะเซลต้องดีใจเวลาจะเอียใครเพราะสีไหนที่ขายไม่ได้อ่ะขายง่าย
ใช่เออซึ่งมันก็น่ารักดีเพราะว่ารุ่นเนี้ย signature คือต้องมีกระจกนี่ เป็นอย่างงี้อุ้ยไม่เคยส่องเลยอะห้อย
ไม่มีไว้ส่องจริงเอาไว้แอบแอบ
แอบแอบบอกก็เหมือนเดิมของบาลองที่มันมีคือมีกระเป๋าอเนกประสงค์แล้วก็กระเป๋าฝั่งที่แบบเป็นซิปอยู่ด้านในซึ่งพื้นที่ภายในก็คือกว้างเหมือนเดิม
อืม ในแก๊งเอแคลร์เป็นคนที่มีกระเป๋า brandname น้อยที่สุดทำไมทำไมไม่ซื้อ
อย่างที่ทุกคนฟังมาตั้งแต่ต้นคลิปนะเห็นได้ว่าใบหนึ่งเนี่ยมันก็ใช้ได้ไม่
ถ้าไม่โดนเพื่อนยุแยะกูดูเป็นคนเหี้ยเลยนะเนี่ย
แล้วพอมาต่อที่ใบสองมันก็ยังใช้ได้อะพี่นัทหนูไม่รู้ว่าหนูจะซื้อใบใหม่ดีไซน์ใหม่ๆมาวางเพื่ออะไร
เออ โอ้ยคิดดีเนาะ
ไม่รู้หนูไม่รู้ว่ามันจะซื้อมาทำไมอะซื้อมาใช้หรอถ้าหนูซื้อมาใช้หนูก็ใช้แบบเนี้ย แต่ว่าถ้าพูดว่าโชว์ของอะสามใบนี้ยังไม่เคยได้โชว์ในไหนเลยนะหนูไม่รู้จะโชว์ทำไมอะ
เหมือนด่ากูด่ารายการโอเคจบ
ไม่ อันเนี้ยมันเป็นรายการมันเป็นคอนเทนต์ที่คนอยากดูแต่ว่าหนูมีความรู้สึกว่าหนูไม่รู้จะ
อ่ะ
ใบใหม่วู้ฮู้ยกมือ ก็ซื้อมาใส่ก็ซื้อมาปุ๊บก็ก็ใส่เออเดี๋ยวคนมันก็ถามอีกว่ากระเป๋าอะไรคะสวยจังอะไรอย่างเงี้ย
เอออ่า
นึกออกปะ ว้าวใบใหม่ว้าวอย่างเงี้ย
ตอนนี้เวลากูซื้อของว่ากูไม่กล้าโพสแล้ว
เออ
กูเอแคร์เมาส์อีดอก
มันเขิน
หนูมีความคิดเห็นไงในการซื้อของ brandname ในมุมมองของเอแคลร์บ้าง
ของ brandname อ่ะมันเป็นสิ่งที่สามารถเปลี่ยนลุคเราได้จริงๆคือสมัยก่อนหนูก็จะถือแบบกระเป๋าบุ๊บไปของหนูตามเวลาไปออกงานอีเวนต์เห็นปะ
เออ เออทำได้
ไปออกงานอีเวนต์หนูถืออะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องเป็นราวอ่ะแล้วแบบไปถึงงานอีเวนต์ปุ๊บแบบพี่เขามีที่วางเก็บมีเขาจะหาเก็บตาม backdrop อะไรอย่างเงี้ยพอเรามีอะไรพวกเนี้ยเราก็จะรู้ว่าเราใส่ของได้จำกัดเป็นการเปลี่ยนลุคเราเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยฮะนอกจากการดูดีขึ้นเนี่ยมันสามารถสร้างความน่าเชื่อถือให้กับเราได้อ๋อ
อืม อืม
อี พี สิบที่มันปัดให้ฉันซื้อใบเนี้ยมันพูดคำนี้เอแคนึกภาพเวลาไปคุยงานกับลูกค้านะแล้วตอนนั้นหนูกระเป๋าเหี้ยมากจะไปญี่ปุ่นอ่ะกระเป๋าใบนี้นะกับกระเป๋าใบเนี้ยใบไหนมันลูกค้าซื้องานเราพี่นัดยืมบัตรหน่อย
แต่พี่ชอบน้องเอแคลร์อย่างหนึ่งนะคือเป็นคนที่ใช้ของคุ้ม
อืม ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้บ้าตามกระแสตามเทรนด์ควรนะสำหรับน้องๆที่ดูอยู่แล้วว่าอยากจะมีกระเป๋า brandname มีได้แต่ว่าก็มีเท่าที่เราชอบจริงๆสังเกตว่าน้องเอแคลร์ก็จะมีแค่ใบที่ชอบ
อืม ชอบชอบจริงๆด้วยนะไม่ได้ชอบเฉยๆชอบจริงๆ
อืม นี่ก็คือมุมมองการโชว์ของจากน้องเอแคลร์ค่ะแต่ใบนี้ก็เริ่มเก่าแล้วนะเอางี้ถ้าคลิปนี้ครบ สองหมื่น ไลค์นะคะน่าจะพาน้องเอแคลร์ไปซื้อกระเป๋า brandname ใบใหม่
ไม่เอาไม่นะมันน้อยไป
เอแคลร์
สองหมื่นเขาก็กดเขาแกล้งหนูก็ได้ค่ะสองหมื่น
ถ้าไม่ซื้อใบใหม่ก็ออกจากกลุ่มเราไป
ไม่เอาไม่เอาซื้อ
แฮชแท็กแก๊งเรามันปัง
ไม่อยากซื้อ
เอแคลร์ยกนิ้วก้อยขึ้นมา
ไม่หนูไม่อยากซื้อ
อ่ะคนละครึ่งทางคนละครึ่งทางสามหมื่นไลค์สามหมื่นไลค์ถ้าครบพูดตาม่พูดตามถ้าครบ
อะไร ไม ถ้าครบ
สามหมื่นไลค์
เก้าหมื่นไลค์
สามหมื่นไลค์
สามหมื่นไลค์
น้องเอแคลร์จะไปซื้อกระเป๋า brandname ใบใหม่
เออแบบแบบแบบ
และอยากให้เอแคลร์ซื้อแบรนด์ไหนรุ่นไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามานะคะ
ไม่อยากซื้อ
ลาไปแล้วกับโชว์ของ
ได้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 เริ่มปะ ทีนี้ปุ๊บสิ้นปีสิ้นปีอีนี่ก็มีพฤติกรรมอีกแล้วทุกวันที่สามสิบ สามสิบเอ็ดธันวาต้องลากเพื่อนไปห้างทุกปีอะไรเอ่ยมึงมันลดราคาสิ้นปีลดถูกมากเอ็มโพเทียลดสามสิบ
คือ